บทพิสูจน์จากผู้ใช้ผลิตภัณฑ์
สวัสดีค่ะ วรพัฒน์สอนสะสีโรจน์โสพลค่ะ วันนี้มาเยี่ยมผู้ใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร G R V แล้วก็อยู่กับน้องเรียบร้อยแล้ว สวัสดีอีกครั้งนึงค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ ชื่ออะไรคะ
ค่ะ ชื่อพดุงรัตน์พรหมบุตรค่ะ
ชื่อเล่นดีกว่า
ชื่ออิ๋มค่ะ
น้องอิ่ม
อิ๋ม
อิ่ม
ค่ะ
นะคะ อิ่มขาปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้สามสี่ย่างสามสิบห้าแล้วค่ะ
สามสิบสี่ย่างสามห้าก่อนทาน G R V อิ่มมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้าง
เป็นโรคลมชักค่ะ
เป็นโรคลมชักเป็นมานานเท่าไหร่แล้วคะ
ก็ตั้งแต่เรียนจบปริญญาใหม่ๆอะค่ะเพราะหลาย้
โอ
หลายปีอยู่เหมือนกัน
นะนานค่ะเพราะว่าสามสี่สิบปี
ค่ะนาน
น่าจะประมาณสิบปี
ค่ะ
เพราะเราจบปริญญาตรีประมาณยี่สิบสี่
ค่ะ ค่ะ
นี่แปลว่าสิบปีแล้ว
ค่ะ
อาการของโรคลมชักเป็นยังไงคะ อิ่มเล่าพี่สอนฟังนิดนึง
ส่วนใหญ่แล้วเขาบางทีมันจะวูบขึ้นมาแล้วเราจะไม่รู้ตัว พอหลังจากวูบขึ้นมาแล้วเราจะไม่รู้ตัวเลยค่ะ
อื
มันจะเป็นอยู่พักหนึ่งค่ะ
ม
บางทีหรือไม่บางทีเราก็จะเป็นถึงขั้นขนาดชักเกร็งกระตุกเลยอะค่ะ
อืม แล้วสิบปีที่ที่เราเป็นมาเนี่ย เราทานยามาตลอดรักษามาตลอดไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่เคยห่างยาหมอเลย
ค่ะ ก็เปลี่ยนยามาตลอดหมอก็ปรับยาให้
อืม ตลอด แต่ก็ไม่หาย ก็เป็นมาตลอดสิบปี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้มารู้จักกับ G R V ได้ยังไงคะ
ก็ทางทางสื่อวิทยุนะคะ
อืมก็ฟังจากรายการวิทยุ
ของรายการค่ะ
แล้วหลังจากอิ่มทาน G R V ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะ
หนูว่าก็ดีขึ้นนะคะ แล้วก็คือทำให้เราหลับสบายขึ้นมัน
อืม
อาการก็ลดลงค่ะ
อืม พี่สอนถามนิดนึง เอ่อ อาการลมชักเนี่ยเราเป็นกี่วันครั้งหรือเป็นถี่เป็นบ่อยแค่ไหน
มันบางทีถ้าเกิดเราถ้าเกิดเราเป็นครั้งหนึ่งแล้วเขาก็จะเป็นติดติดกันสองสามวันเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าไม่เป็นเลยบางทีเขาก็หยุดห่างไปอะค่ะ
โอ้ อื
ช่วงหลังๆเนี่ยจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ม อืม ก็คือแปลว่าทรมานมากกับโรคนี้
ค่ะ
บางทีไม่รู้สึกตัวเลย
ค่ะไม่รู้ค่ะ บางทีมันจะวูบมาแล้วเหมือนเราเป็นลมไปเลยอย่างนั้นนะคะ
แล้วถ้าเกิดไม่มีใครมาเห็นก็อันตราย
ก็อันตรายค่ะ
อ๋อ คุณพ่อคุณแม่ก็เลยต้องดูแลใกล้ชิด ดูแลตลอด
ค่ะ ค่ะ
แต่พอหลังจากทาน G R V ก็ดีขึ้น
ค่ะ
น้องน้องอิ่มทานวันละกี่เม็ด
เช้าเม็ดเย็นเม็ดค่ะ
ทานแค่สองเม็ดเองต่อวัน
ค่ะ
แล้วตอนนี้ทานมาแล้วกี่กล่อง
ตอนนี้สามกล่องค่ะ
สามกล่องแล้วอาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ที่มันดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราวัดจากอะไรคะ
ก็ระบบขับถ่ายด้วย แล้วก็การนอนหลับของเราด้วยค่ะ
อืม พี่สอนเข้าใจละ แปลว่าพอน้องอิ่ม นอนหลับสนิทนะคะ ขับถ่ายปกติ ก็ทำให้ทุกระบบของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
พอน้องอิ่มหลับสนิทปุ๊บเนี่ย <coughs> อิ่มร่างกายพอแข็งแรงปุ๊บเนี่ยอาการลมชักก็เลยน้อยลง
ค่ะ
ไม่ค่อยเป็น
ค่ะ
นะคะ แล้วระบบอื่นในร่างกายเป็นยังไงบ้าง
ก็ระบบเลือดนั่นก็ดีขึ้นนะคะเพราะว่าหนูเป็นคนประจำเดือนมาไม่ค่อยปกติ
อืม อ๋อแล้วพอหลังจากทานเนี่ย <coughs> มันมาปกติขึ้นเหรอคะ
ค่ะ
อืมสังเกตจากสีเลือดแล้วก็วันที่มาถูกไหมคะอ๋อสังเกตแบบนี้
ค่ะค่ะ
แล้วแขนเป็นอะไรคะเนี่ย
ก็ชักตกท้ายรถปิกอัพค่ะ
โอ้ เข้าเฝือกอยู่เหรอคะ
ก็ ตอนนี้หมอเอาที่ดามออกแล้วค่ะ
อืมค่ะค่ะแล้วเห็นบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ทานด้วยคุณพ่อคุณแม่เป็นอะไรอะคะ
คุณพ่อเป็นประมาณแบบเหมือน อัมพฤกษ์อะค่ะคือลิ้นแข็งอะค่ะคนลิ้นแข็ง
อืม
พูดไม่ค่อยชัด
แล้ว พอทาน G-Arvee ผลลัพธ์เป็นยังไงคะ
ก็ ดีขึ้นนะคะ
พูดได้ชัดขึ้น
ค่ะ
ลิ้นไม่แข็ง
ค่ะก็ดีขึ้น
อ๋อ คุณพ่อทานมานานกี่กี่กี่วันละกี่กล่องละ
คุณพ่อนี่ทานก่อนประมาณใกล้ๆกันนะคะเพราะว่าซื้อมาพร้อมๆกัน
อ๋อ ไม่น่าจะต่ำกว่าสามกล่องเพราะว่าทานพร้อมๆกัน
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วคุณแม่เป็นอะไรคะ
คุณแม่เป็นกระดูกทับเส้นนะคะ
กระดูกทับเส้น
ค่ะ
แล้วหลังจากทานแล้วอาการของของคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะ
คุณแม่บอกว่าดีขึ้นค่ะมันไม่ค่อยปวดเท่าไหร่
อืม อืมแปลว่าสามคนพ่อแม่ลูกทานหมดเลยนะคะแข็งแรงขึ้นทุกคนเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงสุดท้ายแล้วพี่สอนอยากจะให้อิ๋มฝาก G-Arvee นะคะถึงพี่น้องนะคะที่กำลังฟังเราสองคนอยู่ในขณะนี้หน่อยค่ะว่า ประทับใจยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ
พี่สอนจับให้ค่ะ
ค่ะก็ G-Arvee นะคะเป็นอาหารเสริมที่ช่วยเรา ให้สุขภาพร่างกายเราดีขึ้นนะคะ
อืม
หายจริงค่ะ
อ่านะคะ อิ๋มเป็นคนพูดไม่เยอะนะคะแต่ขอให้ทุกท่านทราบเลยค่ะว่าสิ่งที่น้องพูดมาเนี่ยออกมาจากใจ
ใช่ค่ะ
นะคะทุกอย่างเป็นความจริงที่น้องสามารถเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคะสัมผัส
ค่ะ
แล้วก็รับรู้ได้จากผลลัพธ์ที่รับประทาน
ค่ะ
G-Arvee ก็ขอให้ทุกท่านนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเสมอค่ะวันนี้พี่สอนกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ
ค่ะ
แล้วก็กราบขอบพระคุณถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะที่น้องอิ๋มแชร์ประสบการณ์ของท่านทั้งสองให้เราฟังในวันนี้นะคะวันนี้ตัววรพัฒน์สอนเองแล้วก็น้องอิ๋มต้องลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ